แนวโน้มพลังงานทดแทน จากแนวโน้มในปัจจุบัน สัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานสะอาดจะเพิ่มสูงมากขึ้น และเข้ามาทดแทนการใช้พลังงานฟอสซิล ซึ่งเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป และก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยมีการใช้พลังงานทดแทนในรูปแบบของไฟฟ้า ความร้อน และเชื้อเพลิงชีวภาพ เอทานอล และไบโอดีเซล ในสัดส่วน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานขั้นสุดท้ายทั้งหมด โดยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพิ่มขึ้นจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในภาคการผลิตไฟฟ้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน ซึ่งประกอบด้วย พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานชีวมวล พลังงานก๊าซชีวภาพ และพลังงานจากขยะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยในกลุ่มพลังงานทดแทนมีสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากชีวมวลสูงที่สุดคือร้อยละ ยี่สิบแปดจุดแปด รองลงมาได้แก่พลังงานแสงอาทิตย์ พลังน้ำขนาดใหญ่ พลังงานลม ก๊าซชีวภาพ พลังงานจากขยะ พลังน้ำขนาดเล็ก เป็นสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสอง ยี่สิบสี่จุดหก สิบสองจุดเจ็ด สี่จุดห้า สองจุดเจ็ด หนึ่งจุดห้า ตามลำดับ ปัจจุบันสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนได้ร้อยละ สิบจุดศูนย์สี่ จากการผลิตไฟฟ้าทั้งระบบ และวางเป้าหมายกำลังผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดสองสาม ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ตามแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ หรือแผน เอ อี ดี พี สองพันสิบแปด ของกระทรวงพลังงาน คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ ในฐานะผู้กำกับดูแลการประกอบกิจการพลังงาน มุ่งส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ความตระหนักและมีส่วนร่วมทางด้านไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ภายใต้แนวคิด Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน